ทำไมต้องเลือกลุ้นเลือกเชียร์บอลทวีสามไม้นะครับมันมีเหตุผลของมันก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลทวีสามไม้นะครับอย่าลืมนะครับอยากได้มากกว่านี้ใต้โปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทำไมถึงเลือกลุ้นเลือกเชียร์บอลทวีสามไม้นะครับมันมีเหตุผลของมันนะครับโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่าบอลเน้นบอลเต็งแล้วก็บอลชุดผ้าป่าอีกด้วยนะไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ไม้แรกกันเลยนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวบอลไทยนะครับเป็นโปลิศ เทโรพบกับแบงค็อก ยูไนเต็ดโปลิศ เทโรนะครับเป็นหนึ่งทีมที่เคยเป็นทีมใหญ่นะครับแต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับทำให้อยู่ทีมสุดท้ายของตารางนะครับเหลืออีกแค่2เกมหนีจากโซนตกชั้นเกมนี้เป็นเกมสำคัญของโปลิศนะครับส่วนทีมเยือนอย่างแบงค็อก ยูไนเต็ดไม่ต้องพูดหนึ่งนะครับ2เกมติดยิงไป10ประตูไม่เสียสักประตูเลยนะครับสำหรับแบงค็อก ยูไนเต็ดแบงคอกลุ้นแชมป์ตามบุรีรัมย์มาติดๆนะครับส่วนโปลิศลุ้นหนีตกชั้นนะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับอีกทีมลุ้นหนีตกชั้นอีกทีมลุ้นแชมป์นะครับเพื่อนๆจะไปลุ้นไปเชียร์ทีมไหนนะครับไม้แรกผมขอแนะนำไปลุ้นไปเชียร์ทีมลุ้นแชมป์อย่างแบงค็อก ยูไนเต็ดดีกว่านะครับส่วนไม้ที่2นะครับเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างโฟโตซานี่พบกับซาเดียมิโอวินี่นะครับคู่นี้เป็นลีกโรมาเนียนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างโปโตซานี่ฟอร์มดีฟอร์มจัดนะ6เกมชนะไป5เสมอไป1นะครับด้วยผลงานที่ดีของโฟตาโซนี่ส่วนทีมเยือนอย่างคาเดียนะครับเป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่น 2 แล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยการเล่นเยือนแพ้อย่างเดียวไม่ค่อยชนะใครเลยนะครับต่างจากทีมเจ้าบ้านอย่างโฟโตซานี่ที่เล่นดีในบ้านชื่อชั้นขุมกำลังเหนือกว่าเห็นๆนะครับไม้ที่2ขอแนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างเซาแธมป์ตันพบกับเวสต์บรอมวิชคู่นี้เป็นรอบเพย์ออฟในรายการแชมเปี้ยนชิพนัดที่2นัดแรกเสมอกันที่ 0-0 ในบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของเซาแธมป์ตันเชื่อว่าเซาแธมป์ตันนะครับเล่นดีในบ้านก่อนจะจบฤดูกาลนะครับฟอร์มในบ้านเล่นดีมากๆต่างจากทีมเยือนเลยเวสต์บรอมวิชก่อนจบฤดูกาลเล่นเยือนก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เกมที่แล้วที่เล่นในบ้านตัวเองไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มแรกในบ้านได้เกมนี้เชื่อว่าเซาแธมป์ตันที่มีโอกาสมากประกอบกับการเล่นในบ้านดีอีกด้วยเชื่อว่าจะชนะผู้มาเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชได้แน่นอนนะครับไม้ที่3แนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้ใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้แน่นอนนะครับเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ